สวัสดีครับ นี่คือการสาธิตวิธีการทำงานและการทดสอบนะครับผมระบบโซลาร์เซลล์หมุนตามแสงแบบ 2 แกนอัตโนมัตินะครับสำหรับโปรเจกต์ตัวนี้นะครับผมเราได้ใช้ในส่วนของตัว Arduino Mega 2560 นะครับเป็นตัวประมวลผลหลักครับเนื่องจากว่าตัว Arduino Mega นั้นนะครับมีพอร์ตนะครับในส่วนของตัวพอร์ตสัญญาณอนาล็อกเนี่ยค่อนข้างเยอะครับเนื่องจากว่าตัวโซลาร์เซลล์หมุนตามแสงนั้นนะครับในที่นี้เราจะใช้ในส่วนของตัวเซนเซอร์ LDR ทั้งหมดนะฮะ10 ตัวด้วยกันรวมถึงเซนเซอร์ในการ track นะครับตำแหน่งการหมุนของตัวโซลาร์เซลล์อีก 2 ตัวด้วยกัน ฉะนั้นตัวเซนเซอร์อนาล็อกของเราจะใช้ทั้งหมดรวมอยู่ที่ประมาณ 12 ตัวครับ ซึ่งตัว Arduino Mega นั้นก็จะมีพอร์ตอนาล็อกนั้นที่เพียงพอสามารถที่จะทำการ interface กับตัวเซนเซอร์ดังกล่าวได้นั่นเองนะครับ เนื่องจากว่าตัวเซนเซอร์ในการรับแสงและในการ track ตำแหน่งของตัวโซลาร์เซลล์นั้นจะเป็นอนาล็อกนะครับการนะครับใช้สัญญาณอนาล็อกตัวนี้ก็จะมีข้อดีคืออุปกรณ์ต่อรอบข้างค่อนข้างน้อยนะครับ ประหยัดแล้วก็เสถียรภาพสูงครับ สามารถที่จะทำการให้ความน่าเชื่อถือในการทำงานได้นั่นเองครับ และในส่วนของตัวเซ็นเซอร์นั้นนะครับ เราก็จะทำการติดตั้งบนแผ่นพลาสติกแบบครึ่งวงกลมครับ เพื่อไว้สำหรับในการรับค่าแสงทั้งแกน x และแกน y นะฮะเนื่องจากว่าตัวโซลาร์เซลล์นั้นมีทั้งหมด 2 แกนด้วยกันครับ โดยจะทำการหาค่าว่าตำแหน่งนะครับของตัวเซนเซอร์ตัวไหนรับแสงมากที่สุดครับ ก็จะมีค่าความต้านทานต่ำสุดครับ ค่าความต้านทานต่ำสุดตรงนี้นะครับ ส่งผลให้ตัวแรงดันที่ตกคร่อมของตัว LDR นั้นต่ำสุดด้วย เนื่องจากว่าเราทำการต่อนะครับ divider หรือว่าอนุกรมกับตัวนะครับ R หรือว่า resistor นะที่อยู่ข้างในนั่นเองอยู่ที่ประมาณ 1K ครับ เมื่อนะครับแสงนะครับตกกระทบลงบนตัวเซ็นเซอร์นะครับตามส่วนโค้งก็จะทำให้แต่ละตัวนั้นรับแสงไม่เท่ากัน ฉะนั้นนะครับก็จะทำให้ค่าแรงดันตกคร่อมในแต่ละตัวนั้นไม่เท่ากันด้วย เราจึงสามารถที่จะนำแรงดันในส่วนนี้นะฮะไปทำการ sampling และหานะครับว่าค่าของแรงดันนั้นอันไหนน้อยที่สุด ก็จะสั่งให้ตัวรีเลย์ขนาด 2 Channel ตัวนี้ทำการหมุนมอเตอร์ครับ ซึ่งตัวมอเตอร์ตัวนี้ก็จะประกอบด้วยทั้งแกน x และแกน y โดยที่เราเห็นตัวนี้ก็จะเป็นแกน y ครับนะทำการต่อกับตัว coupling นะครับเพื่อทำหน้าที่ในการ track ตำแหน่งการหมุนของตัวนะฮะโซลาร์เซลล์นั่นเอง โดยจะใช้ใน2ตัว VR ครับซึ่งก็จะอยู่ข้างๆครับ ตรงส่วนนี้เราทำการติดตั้งบนนับโครงที่เป็นเหล็กเพื่อนะครับความคงทนต่อการใช้งานนั่นเองครับ อันนี้ในส่วนของตัวแกน y นะฮะและในส่วนของตัวแกน x ครับก็จะอยู่ด้านบนของตัวโซลาร์เซลล์อีกทีหนึ่งนั่นเองครับ ซึ่งเราก็จะเห็นนะครับว่าตรงนี้ก็จะมีในส่วนตัว coupling ครับทำการเชื่อมต่อกับตัวแกน x นะซึ่งจะเป็นแกนเหล็กนะเพื่อความคงทนสูงสุดในการใช้งานในขณะที่ตัวโซลาร์เซลล์มันหมุนเนี่ยก็จะทำให้เกิดการรับน้ำหนักและเกิดการแรงบิดขึ้นนั่นเองครับ โดยนะเมื่อโซลาร์เซลล์ทำการหมุนไปยังตำแหน่งที่ต้องการครับก็จะหมุนในส่วนของตัวเซนเซอร์ track ตรงนี้ด้วย ซึ่งก็จะเป็น VR นะฮะก็จะทำให้ค่าแรงดันตกคร่อมในแต่ละตำแหน่งแตกต่างกัน ฉะนั้นเราจึงสามารถทำการเขียนโปรแกรมได้ว่าถ้าเกิดหมุนมาถึงตำแหน่งที่เราต้องการแล้วให้หยุดก็จะทำให้ตัวนะครับรีเลย์ที่อยู่ด้านล่างนั้นทำการ off ไปด้วยทำให้มอเตอร์นั้นหยุดหมุนได้ตามตำแหน่งที่เราต้องการครับ และในส่วนของตัวมอเตอร์นะฮะ ในที่นี้ครับเราก็จะใช้ DC Gear Motor นะครับสำหรับแกน X ก็จะเป็นตัวเล็กหน่อยนะเนื่องจากว่ารับน้ำหนักแค่โซลาร์เซลล์เท่านั้นนะครับก็จะเป็นแบบ worm gear ครับซึ่งก็จะเป็นเกียร์โลหะนะครับมีความคงทนในการใช้งานสูง ซึ่งตัวมอเตอร์ตัวนี้ก็จะรับแรงดันมาจากตัว นะครับรีเลย์ที่ต่ออยู่ทางด้านล่างฮะเป็นแบบ H-bridge นะครับเพื่อทำหน้าที่ในการกลับข้างของตัวมอเตอร์นั่นเองครับส่วนมอเตอร์ทางด้านแกน Y ก็จะเป็นตัวใหญ่กว่า เนื่องจากว่าจะทำการรับน้ำหนักในส่วนของตัวโครงเหล็กนะของตัวโครงโซลาร์เซลล์ทั้งหมดด้วยฉะนั้นแรงบิดจะต้องสูงกว่าครับซึ่งเราก็จะทำการเชื่อมต่อนะครับ VR ไว้สำหรับในการรับแรงหมุนเพื่อทำการ track ตำแหน่งด้วยเช่นกัน เราจะมีโครงเหล็กในการเชื่อมต่อยึดกับฐานนะครับเพื่อให้สามารถที่จะหมุนได้นะครับได้อย่างอิสระแต่ไม่ถึงกับ 360 องศานะหมุนอยู่ที่ประมาณ 180 องศาเท่านั้นก็สามารถที่ทำการ track ตำแหน่งตรงนี้ได้นั่นเองครับ และสำหรับการใช้งานครับก็ไม่ยุ่งยากครับในที่นี้เราอาจจะนำแรงดันในส่วนของตัวการชาร์จจากโซลาร์เซลล์ตัวนี้ไปชาร์จแบตเตอรี่ก็ได้ และนำแรงดันแบตเตอรี่เนี่ยนะทำการจ่ายให้กับตัว controller และทำการหมุนแผงโซลาร์เซลล์แต่ในที่นี้ครับเนื่องจากว่าผมทำการทดสอบในห้องนะฮะฉะนั้นแสงอาจจะน้อยนะครับฉะนั้นไม่พอไว้สำหรับในการนะครับชาร์จแบตฉะนั้นผมจะใช้ในส่วนของตัวอะแดปเตอร์ขนาด 12 โวลต์นะครับต่อเข้ากับแจ็คอะแดปเตอร์นะของตัว Arduino Mega ไว้ก่อนนะครับโดยมีแกนในเป็นบวกแกนนอกเป็นลบแรงดันส่วนนี้ก็จะทำการป้อนเข้าสู่หน้าสัมผัสของตัวรีเลย์รวมถึงนะครับจ่ายให้กับตัวมอเตอร์ทั้ง 2 ตัวด้วยนั่นเองครับในที่นี้เดี๋ยวทำการจ่ายไฟเข้าไปครับ เมื่อเราจ่ายไฟเข้าไปนะครับเราก็จะเห็น ไหมครับ ตัว Arduino Mega ของเราก็จะทำมี LED ติดสว่างขึ้นมา แล้วมีไฟ1ดวงกระพริบนั่นแสดงว่าระบบของเรานั้นพร้อมที่จะทำงานแล้วนั่นเองครับนะเดี๋ยวเราผม จะลองนำตัวเซ็นเซอร์นะครับมาไว้ไกลๆนิดนึงครับนี่ผมจะมีไฟฉายอยู่อันนึงครับไว้สำหรับในการนะครับรับตำแหน่งนะครับนี่เราดูไกลๆนิดนึงครับนะฮะลองดูครับอันนี้แกน x ครับ นะครับ นะครับโซลาร์เซลล์ก็จะค่อยๆหมุนไปนะครับ ครับ เมื่อกี้อาจจะเห็นไม่ชัดนะครับทีนี้ผมเอาโซลาร์เซลล์มาไว้ข้างล่างครับมันจะได้เห็นชัดกับการนะครับส่องแสงไปยังตัวเซ็นเซอร์นะครับลองที่ตำแหน่ง x นี้ครับเห็นไหมครับลองที่ x ก่อน สังเกตว่าเมื่อนะครับไฟฉายจากมือถือนะเปลี่ยนมุมไปนะครับเราก็จะเห็นโซลาร์เซลล์ เปลี่ยนมุมเข้าไปด้วยนะครับประมาณนี้นะครับ ลองมาอยู่ด้านนี้ดูครับ อีกด้านหนึ่งครับตรงข้ามเลยนะครับ ก็จะหมุนไปฝั่งนู้นนะครับ แต่เนื่องจากว่าตรงส่วนนี้เนี่ยนะครับผมมีแสงจากเพดานของห้องทดลองเนี่ยเข้ามากวนด้วยมันอาจจะนะครับสับสนนิดนึงครับแต่ว่าถ้าเกิดไปใช้งานจริงแล้วไม่มีแสงอื่นรบกวนคือรับเฉพาะแสงพระอาทิตย์เนี่ย มันก็จะ smooth กว่านี้นะครับประมาณนี้นะครับ นี่แนวแกน x นะครับอันนี้แนวแกน y ครับ คือมันจะหมุนในแนวแกน x ก่อนนะครับ พอหมุนแกน x เสร็จมันถึงจะวิ่งไปแกน y นะครับ อันนี้เราตั้งโปรแกรมไว้ เพื่อให้เราทำในโปรแกรมเนี่ยเพื่อ ไม่ให้มันไวจนเกินไปนะฮะถ้าเกิดไวเกินไปเนี่ยบางทีแสงที่ มีเมฆบดบังหรือต้นไม้บดบังอาจจะทำให้ตัวโซลาร์เซลล์หมุนไปหมุนมาได้ อันนี้เราได้เผื่อตรงส่วนนี้ไว้ด้วยนะครับ นะก็ประมาณนี้ครับ โซลาร์เซลล์เป็นแผงใหญ่นะมีน้ำหนักค่อนข้างเยอะครับฉะนั้น จึงต้องใช้กลไกที่มันมั่นคงนิดนึงก็คือเป็นโลหะอะไรประมาณนี้นะครับ ข้างล่างก็จะมีล้อ นะครับข้างล่างก็จะมีล้อไว้สำหรับในการรับน้ำหนักของตัวโครงสร้างทั้งหมดนะฮะเพื่อ เพิ่มเสถียรภาพในการทำงานครับ สำหรับแกน Y นี่ผมจะตั้งโปรแกรมให้มันทำงานเป็นช่วงๆนะครับ เพราะว่ามอเตอร์แกน Y มันค่อนข้างแรงครับมันมีแรงบิดสูงฉะนั้นจึงค่อยๆให้มันทำงานนะฮะให้มัน smooth มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับตั้งโปรแกรมไว้ครับ ครับ นะครับอันนี้ก็จะเป็นการทดสอบนะครับในส่วนของตัวโซลาร์เซลล์หมุนตามแสง 2 แกนนะครับโดยใช้โซลาร์เซลล์ใหญ่นะครับตัวโครงสร้างเป็นเหล็กนะครับตรงส่วนนี้ ครับอันนี้ก็คือการทดสอบในส่วนของตัวโซลาร์เซลล์หมุนตามแสงครับ 2 แกนใหญ่ครับ x y ครับประมาณนี้นะครับ ครับผมขอจบการนำเสนอนะครับโซลาร์เซลล์หมุน 2 แกนใหญ่นะครับแบบ 2 แกน x y แต่เพียงเท่านี้ครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ